นานๆทีได้มากินอาหารทะเลที่ทะเลแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วล่ะพี่ฝนกุ้งอร่อยมากเลยนะเนี่ย
แล้วที่สำคัญนะนอกจากกุ้งแล้วมีปูด้วย
บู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 
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอะ
เจ้าโบบอกว่าขอปูตรงนั้นหน่อยได้ไหม
อาปูงั้นเหรอ
ปูนายก็จิ้มเองเลยโบ
กินตามสบายเลยนะเพราะว่าวันนี้นะมีของสดๆจากท้องทะเลเยอะแยะมากมายเลยล่ะขอบอก
บูบู บู
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอะ
เจ้าโบบอกว่า อร่อย
อร่อยเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันก็อร่อยเหมือนกันตืดตืด อะเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอพี่ฝน
ใครโทรมาก็ไม่รู้แฮะ
ก็รับก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เอกช่วยกินตรงนี้ก่อน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะเดี๋ยวก่อนนั่นเสียงใครน่ะ
ลุงไม่รู้ครับนี่ครับอาจารย์มะเหมียวครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะอาจารย์มะเหมียวโทรมางั้นเหรอ
อาจารย์มะเหมียวโทรมาหาพี่ฝนทำไมอ่ะ
คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับอาจารย์มะเหมียวนะมีธุระสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องออกไปต่างจังหวัดแบบว่าตอนนี้ที่หอพักเมืองซากุระไม่มีคนเฝ้ารบกวนทั้ง2 3 4 5 คนมาช่วยเฝ้าหอพักเมืองซากุระให้หน่อยได้ไหมครับมะเหมียว
หมายความว่ายังไงอะพี่ฝน
หมายความว่ายังไงนะคะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมต้องออกไปนอกเมืองอาจารย์มะเหมียวเปิดหอพักที่เมืองซากุระนะครับช่วยมาดูให้หน่อยครับผม
เปิดหอพักงั้นเหรอ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวพวกผมต้องไปติดต่อธุรกิจต่อนะครับ
เปิดหอพักตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
หอพักในเมืองซากุระมีด้วยเหรอพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันรู้แล้วอาจารย์มะเหมียวเพิ่งเปิดหอพักใหม่
งำงำงำอร่อยอร่อย
ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้นะอาจารย์มะเหมียวก็บอกว่าให้เราไปช่วยหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อฉันยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
พี่เอกมาเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนชิ้นสุดท้ายละงับงับงับ
โบลุกขึ้นมาก่อนนะ
บู
เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋ากลับไปกินที่บ้านก็ได้นะ
บู เจ้าโบไม่ต้องพิถีพิถันมากรีบๆกินข้าว
มาเร็วเข้าพวกปิ๊ก
ฉันน่ะไปได้เจ้าโบยังไม่ยอมลุกเลย
เดี๋ยวพวกเราลุกออกไปเดี๋ยวโบก็ตามมาเองอ่ะนะ
บู
มาเร็วเข้าโบ
ดูโบกินก็ดิ
<laughs> วันนี้โบกินเรียบร้อยมากเลยใช้ช้อนกับส้อมด้วย
แต่ว่านั่นคือจานที่สี่แล้วนะ
จริงเหรอ
กินเยอะเกินไปแล้วโบ
เดี๋ยวก่อน ที่นี่หรือเปล่า
ที่นี่งั้นเหรอพี่ฝน
ใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่ามีหอพักตรงนี้น่ะ
หอพักตรงนี้เมื่อก่อนนี่เคยมีคนเช่าอยู่แล้วก็ไม่มีใครมาเช่าแล้วอ่ะ
หรือว่าเขาจะมีการปรับปรุงอะไรใหม่หรือเปล่า
แสดงว่าอาจารย์มะเหมียวเขาซื้อมาแล้วก็มารีโนเวทใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
นั่นไงอาจารย์มะเหมียวยืนอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
ใช่จริงด้วย
อาจารย์มะเหมียวคะ
อาจารย์มะเหมียวครับ
เอามากันแล้วเหรอมะเหมียวตอนนี้นะฉันกำลังคุยธุระอยู่ที่ต่างประเทศพอดีเลยเพราะฉะนั้นนะตกลงต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะลุงไม่รู้
ต่างประเทศครับ
งั้นเอาอย่างนี้นะครับหอพักที่เนี่ยเป็นหอพักเปิดใหม่รบกวนทั้งสองคนช่วยดูแลให้หน่อยก็แล้วกันนะครับมะเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับอาจารย์มะเหมียวเขาซื้อมารีโนเวทใหม่นะครับ
อันนี้คือกุญแจห้องทั้งหมดที่นี่นะครับลุงไม่รู้เดี๋ยวพวกเราจะต้องเตรียมออกเดินทางกันแล้วนะครับมาเหมียว
ได้เลยครับผมสตาร์ทรถนานแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะกุญแจห้องทั้งหมดงั้นเหรอ
หมายความว่าไงให้เรามาดูแลหอพักเฉยๆเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับมาเหมียวรบกวนด้วยก็แล้วกันคุณลุงไม่รู้ครับเรารีบออกเดินทางกันดีกว่านะครับมาเหมียว
อาจารย์มะเหมียวก็ขึ้นรถมาได้แล้วครับ
คือมาแล้วครับรบกวนทั้ง2 3 4คนด้วยนะครับมาเหมียวไปแล้ว
แล้วก็ขับไปเลยเหรอครับอาจารย์มะเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับเราจะต้องรีบออกไปต่างจังหวัดนะครับมาเหมียว
ไอ้เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้นแล้วได้บอกเรื่องสำคัญกับเขาไว้หรือเปล่าล่ะครับ
เรื่องสำคัญคืออะไรงั้นเหรอครับมาเหมียว
เจ้าของเดิมไงครับเจ้าของเดิมอะครับ
โอ้ ตกใจหมดเลยอย่าพูดถึงเจ้าของเดิมสิครับมาเหมียว
อ๋อแต่เจ้าของเดิมเขา อะครับ
เขาทำไมล่ะครับมาเหมียว
ก็บอกไม่ให้พูดถึงไม่ใช่เหรอครับ
ตกลงว่าทั้งสองคนเขาไปไหนกันแน่จะไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดน่ะ
เรื่องนั้นน่ะไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเราต้องมาดูแลหอพักแทนอาจารย์มะเหมียวกับลุงไม่รู้เนี่ยนะ
หอพักเมืองซากุระแต่จะว่าไป ที่นี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ
บรู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โบนายพูดว่าไงงั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าที่นี่ปรับปรุงแล้วดีขึ้นมากเลยนะ
ฮะอ๋อใช่จริงด้วยเดี๋ยวก่อนมีหมายเลขห้องด้วยแฮะ
ก็ต้องมีหมายเลขห้องอยู่แล้วเพราะว่าเขาเช่าหอพักนี่นะ
นี่ไงว้าวกุญแจอันนี้เปิดได้ด้วยนะเนี่ย
ก็เปิดได้ทุกห้องละนี่เขาเรียกว่า master key
Master key หมายความว่าไง
ก็กุญแจหลักนะที่ผู้ดูแลเขาเป็นคนใช้เปิดเวลามีปัญหาหรือเอาเข้ามาชมห้องอะพี่ฝน
งั้นหมายความว่าตอนนี้เราเป็นผู้ดูแลหอพักแล้วงั้นเหรอ
ทำไมปุ๊กปิ๊กรู้มากจังเลย
อ๋อจริงด้วยแฮะ
คือว่าอย่างนี้นะฉันมาเที่ยวเล่นแถวนี้บ่อย
มาเที่ยวเล่นแถวนี้บ่อยเดี๋ยวก่อนว้าวห้องพักหมายเลข3นี่สีม่วงแฮะพวกเรา
นั่นแหละฉันมาเที่ยวเล่นแถวนี้บ่อยมาตั้งแต่ยังไม่ renovate จน renovate เสร็จเลย
ที่นี่เขาสวยมากๆเลยนะเนี่ย
อืมีของครบเลยนะเนี่ยใครมาเช่าอยู่อยู่ได้สบายเลยพี่ฝน
มีตู้เย็นมีที่นอนมีเตาแก๊สมีโต๊ะเขียนหนังสือเรียบร้อยเลยพวกเรา
มีเตียงนอนกับโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อยเลย
แต่จะว่าไปนะเราจะต้องขึ้นไปชั้นบนก่อนดีกว่า
มีชั้นบนด้วยเหรอ
โอ้เดี๋ยวก่อน มีห้องน้ำด้วยแฮะ
ห้องน้ำแยกผู้หญิงกับผู้ชายเลยอ่ะ
โอ้ดีจังเลยแบบนี้
โอ้โหสุดยอด
ดีมากแล้วที่สำคัญนะพวกเรา
ฮะ
เขามีที่จอดรถด้วย
มีที่จอดรถอยู่ด้านล่างใช่เปล่า
ใช่แล้วอยู่ข้างหลังนั่นไง มาเร็วเข้า
ใช่แล้ว ที่จอดรถนะฉันเข้ามาบ่อยนะตรงนั้นนะ
ทางนี้มีบันไดขึ้นชั้น2
ทางนี้มีชั้น2เหรอพี่ฝน
ใช่มีชั้นสองนี่ไง
มีจริงด้วยห้องเบอร์ 4อ่ะ
ตรงนี้ ใช่แล้วตรงนี้เป็นห้องเบอร์4
โอ้เขาทำไฟตรงกลางสวยมากเลยนะเนี่ย
โอ้ห้องข้างบนนี่หรูหรามากเลย
ข้างบนนี่เขาใช้กั้นห้องด้วยนะ
ใช่นี่ห้องเบอร์5
ห้องเนี่ยไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปด้วย
ใช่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 นี่ไงห้องนี้เป็นห้องหมายเลข5สีน้ำเงิน
ห้องนี้เขามีโซฟาเอาไว้นั่งดูวิวด้านหน้าด้วยนะเนี่ย
ดีชะมัดเลยส่วนห้องนี้หมายเลข6สีเขียวงั้นเหรอ
แบ่งโซนทำอาหารไว้ฝั่งนี้งั้นเหรอ
ใช่ดีมากเลยงั้นหมายความว่าตอนนี้พวกเรากลายเป็นผู้ดูแลหอพักแล้ว
พี่ฝนเหมือนมีโทรศัพท์เข้า
เดี๋ยวก่อนตืดตืด
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ค่ะ
มีเรื่องอยากจะไหว้วานอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
อาจารย์มะเหมียวไม่ได้บอกแต่ผมบอกเองแล้วกันนะครับ
เรื่องอะไรงั้นเหรอคะบอกมาเลยค่ะ
หาผู้เช่าให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนให้มาดูแลหอพักแล้วยังจะต้องหาผู้เช่าให้อีก
แล้ววางไปแล้วเหรอนะ
วางไปแล้ว
<laughs>
มาเร็วเข้าตอนนี้พวกเรามีภารกิจสำคัญอีกแล้วล่ะโบ
โบ้นายอย่าขวางทางนี่
เราจะต้องดูแลหอพักแล้วก็หาผู้เช่าด้วย
หาผู้เช่าแล้วเราจะไปหาจากไหนอ่ะ
อ๋อนั่นไง
คนนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่สาวคนสวยของเรา
พี่สาวคนสวยครับ
ว่าไงล่ะคะ
คือว่าเรามีโปรโมชั่นมานำเสนอเดินไปไหนแล้วล่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรงั้นล่ะคะ
โปรโมชั่นนี่เลยครับหอพักของอาจารย์มะเหมียวมายืนคุยกันตรงนี้ดีกว่า
หอพักของอาจารย์มะเหมียวทำไมงั้นล่ะคะ
หอพักตรงข้ามนั่นนะครับตอนนี้ยังว่างอยู่เลยครับ
หอพักยังว่างอยู่แล้วยังไงต่อ
อยากจะเชิญพี่สาวคนสวยเนี่ยเข้าไปพักที่เนี่ยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพวกเราอยากจะเชิญพี่สาวคนสวยไปพักที่หอพักเปิดใหม่เมืองซากุระนะคะ
ใช่แล้ววันแรกนี่เราไม่คิดตังค์ด้วยนะ
แต่แบบว่าฉันมีบ้านอยู่แล้วนะคะ
อ้าว
เขามีบ้านอยู่แล้วเหรอ
เขาคงมีบ้านอยู่แล้วล่ะเห็นเดินกลับไปด้วยนี่นา
เดี๋ยวก่อนจริงเหรอ
จริง
ไม่อยากจะเชื่อเลยงั้นเอาอย่างนี้สงสัยเราจะต้องไปหาผู้เช่าคนอื่นแล้วเหรอมั้ง
คนอื่นเลยงั้นเหรอเนี่ย
ใช่แต่แบบว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเราเขาก็มีบ้านกันหมดแล้ว
นั่นไงพี่ชายคนนั้นน่ะเสื้อเขียวๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
ปกติเขาเดินอยู่แถวนี้นี่นะ
แต่ตอนนี้ไม่เห็นแต่แบบว่า นอนพี่หวนเจออีกคนหนึ่งแล้ว
เจอใครอ่ะ
ฮาน่าจัง
ฮานะจังเหรอ
ใช่ นั่นไงฮาน่าจังกำลังเดินอยู่พอดี
ฮานะจัง
ฮาน่าจังหยุดเดินแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ
แล้วเขาอยู่ตั้งไกล
ฮาน่าจัง
ฮานะจังหยุดก่อนนะ
ว่าไงล่ะคะ
คือว่าพวกเราเป็นผู้ดูแลหอพักเมืองซากุระอยากจะชวนไปพักที่หอพักซากุระนะครับ
คือว่าวันนี้ฉันไม่ว่างนะคะ
โอ้งั้นวันอื่นก็ได้นะ
ทำยังไงดีนะ
ยังหาผู้เช่าไม่ได้สักคนหนึ่งพี่ฝน
พี่ฝนรู้แล้ว
บู
ข้างหลังนี่ไง
หาใครอ่ะ
นี่ไงมีพี่สาวอีกคนนึงนะ
มีด้วยเหรอ
นี่ไงคนนี้ไง
เอ้า สวัสดีครับ
ว่าไงคะ
คือว่าจะชวนไปอยู่ที่หอพักเมืองซากุระนะครับ
หอพักอะไรกันฉันไม่รู้เรื่องมาก่อนฉันไม่ชอบอยู่หอพักฉันชอบอยู่ทะเล
เอ้า ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้สงสัยวันนี้เราคงหาผู้เช่าไม่ได้แน่นอนอ๋อแต่จะว่าไปพี่ชายคนนั้นอีกคนนึงนี่นะ
พี่ชายคนที่ใส่เสื้อสีเขียวเดินไปเดินมาเหรอ
ใช่แต่แบบว่าจะต้องออกตามหานานหน่อยนะ
พี่เอกจำได้ว่าเคยไปเจอเขาแถวนู้นนะสวนสาธารณะนู่นเลยนะ
สวนสาธารณะแถวไหนอ่ะ
แถวนู้นไงหลังโบสถ์เลยอ่ะ
หลังโบสถ์เหรอ
น่าเลยโบสถ์ไปน่าจะมีสวนสาธารณะอยู่ตรงนั้นน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ก่อนไปแถวนั้นเรามาหาพี่ชายคนนี้ก่อนดีกว่า
คนไหนอ่ะ
นี่ไงพี่ชายที่ซ่อมรถน่ะ
แต่ว่าเขามีบ้านต้องหลายหลัง
จริงเหรอ
จริง
จริงอ่ะ
จริงดิ
ทำไมอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ครั้งที่แล้วเขายังให้บ้านพี่เอกมาหลังเลย
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวถามเขาก่อนคือว่าเห็นพี่ชายที่เขาเดินไปเดินมาเสื้อสีเขียวๆไหมคะ
ก็เพิ่งเดินไปเมื่อกี้นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนเดินไปทางไหนหาไม่เจอ
อ้าวแล้วไม่ถามเขาก่อนวิ่งออกมาทำไมอ่ะ
นี่ไงพี่หวันกำลังวิ่งตามเขาอยู่
เขาก็จะเดินไปทางเนี้ยผ่านหน้าร้านทาโกะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ในที่สุดก็เจอสักที
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวถามเขาก่อนก็แล้วกันว่าเขาอะนะอยากจะไปเช่าหอพักอยู่หรือเปล่าคะพี่ชาย
อะไรครับ
คือว่าพวกเรามีหอพักเปิดใหม่อยากจะไปเช่าอยู่ที่หอพักไหมคะสะดวกสบาย
เอาเป็นว่าไม่ดีกว่านะครับ
อ๋อ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าทุกวันนี้ผมนอนมา2 ปีแล้ว ผมยังนอนห้องที่บ้านไม่หมดเลยครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนโอ้โหพี่ชายนี่แสดงว่ามีห้องที่บ้านเยอะแน่นอนเลยนะเนี่ย
ประมาณ 2,000 กว่าห้อง
โอ้สุดยอดไปเลยไม่ยักรู้มาก่อนเลยทำยังไงดีแล้วพวกเรา
แล้วเขามาเดินทำอะไรแถวนี้มี 2,000 กว่าห้อง
เขาคงมาเดินพักผ่อน
โอ้โห บ้านรวยมากเลยนะ ห้องนอน
เดี๋ยวก่อน
2,000 กว่าห้องเนี่ย ฮะ
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
รถยนต์
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
นี่ไง เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
โห ผู้เช่าเหรอ
ใช่หรือเปล่า
มีคนมาดูหอพักแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน ดูท่าทาง เขาแปลกๆชอบกลนะ
แปลกตรงไหนอ่ะ นั่นเพื่อนๆเรากลับบ้านกันแล้วน่ะ
ใช่ตอนนี้ใกล้จะมืดค่ำแล้วเพื่อนๆก็กลับบ้านกันหมดแต่แบบว่า
แบบว่าอะไรอ่ะ
ทำไมพี่สาวคนนี้ เขามองหาอะไรบางอย่างมองไปมองมาดูแปลกๆมากเลย
แปลกตรงไหนอ่ะ
แปลกมากเลยไง
เอ้า แล้วพี่ฝนจะก้มลงไปทำไมอ่ะ
หลบก่อนเร็วเข้า
บู
หลบก่อนทุกคน
บู
ปุ๊กปิ๊กโบหลบก่อน
หลบทำไมกันนะพี่เอก
เหมือนกับว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลนะพวกเรา
แล้วพี่ฝนจะก้มหลบเขาทำไมเดินไปถามเฉยๆก็ได้
เดินไปถามได้ยังไงเดี๋ยวเขารู้ตัว
เอ้า ก็เดินไปถามก็จะได้รู้ไงว่าเขามาทำอะไรแถวนี้
เขาอาจจะมาเช่าหอพักเราก็ได้แต่แบบว่าดูท่าทางแล้วเขาเดินมาด้านหลังทำไมไม่อยู่ข้างหน้า
เขาเดินมาด้านหลัง
ใช่เขาเดินมาด้านหลังตรงนั้นไม่มีหอพักอยู่เป็นที่จอดรถเฉยๆ
ก็รู้ว่าเป็นที่จอดรถเฉยๆว่าแต่ว่าทำไมต้องดึงฉันไปอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็นายเดินช้าไงปุ๊กปิ๊ก
ฉันหาอะไรไม่เจอฉันมองไม่เห็น
เดี๋ยวก่อน นี่ไงความจริงแล้วเขาจะต้องอยู่แถวนี้มากกว่าที่จะเข้าไปอยู่ด้านหลังไม่ใช่เหรอ
ก็ที่จอดรถใครก็เข้าได้มั้งพี่ฝน
ไม่ใช่ที่จอดรถตรงนั้นฉันยังไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าและที่สำคัญฉันล็อกประตูเอาไว้ด้วย
ล็อกประตูเอาไว้งั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าเราไม่อยู่ไง
เราไม่อยู่เราล็อกประตูไหนเอาไว้อะ
ล็อกประตูข้างหน้าไง
บูบูบู
นั่นเขาดูท่าทางแปลกๆนะพวกเรา
เหมือนเขาจะยืนคุยกับใครอยู่ด้วยพี่ฝน
อ๋อใช่แต่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่
จริงด้วยแฮะไม่มีใครอยู่อ่ะ
ใช่ไม่มีใครอยู่ของจริง ค่อยๆเดินเข้าไปย่อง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 เร็วเข้า
บูบูบู
เดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่า เขาไม่ได้ยินเสียงเรามั้ง
เขา ทำท่าเหมือนจะหันมามองเราเลย
แย่แล้วแย่แล้วเขารู้ตัว
เขารู้ตัวยังไงอ่ะ
เขารู้ตัวแล้วเขารู้ตัวแล้วว่าเขาเห็นเราแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ฝน
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วรีบวิ่งหนีแล้วเข้า
จะวิ่งไปไหน
น่ากลัวน่ากลัวตกใจตกใจ
รอฉันด้วยดิ
ตกใจตกใจหมดเลยวิ่งหนีวิ่งหนีเร็วเข้ามาทางนี้มาทางนี้
บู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  แล้วจะวิ่งไปไหนล่ะพี่ฝน
มาทางนี้มาทางนี้มาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ยืนคุยกับใครก็ไม่รู้เห็นไหมบอกแล้ว
เขากระโดดด้วยอ่ะ
ใช่เราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วเข้า
บอกว่ารอฉันด้วยดิฉันวิ่งไม่ทัน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ฉันอยู่ข้างหลังจะวิ่งสับไปสับมาฉันหลบไม่ทันอ่ะ
นายหลบไม่ทันงั้นเดี๋ยวฉันอุ้มนายเองก็แล้วกันแย่แล้วแย่แล้วเขายังกระโดดอยู่เลยพวกเรา
พี่ฝนเขายังกระโดดอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมันเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอะ
โบบอกว่านั่นลอล่านี่นะ
ลอล่าเหรอ
เอาแล้วลอล่ามาทำอะไรตรงนี้ล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคือว่า พี่สาวคนสวยคะ มาทำอะไรตรงนี้งั้นเหรอคะ
คือว่าฉันน่ะมาให้อาหารน้องแมวตรงนี้บ่อยๆนะคะ
ให้อาหารน้องแมวให้อาหารลอล่าเนี่ยนะ
ให้อาหารแมวทุกตัวที่ผ่านแถวเนี้ยฉันให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กตกลงว่าไงแน่
ลืมไปเลยว่าฉันนัดลอล่ามาตรงเนี้ย
เหมียว
ใช่ไหมล่ะอร่อยนะ
เหมียว
คือว่าฉันน่ะ เดินมาแล้วก็เจอน้องแมวแถวนี้เต็มไปหมดเลยก็เลยเอามาให้นะคะ
โอ้งั้นหมายความว่าก็เป็นพี่สาวใจดีแล้วยังไงต่อล่ะคะ
คือว่าฉันได้ข่าวว่าตรงนี้มีหอพักก็เลยว่าจะมาเช่านะคะ
โอ้ดีใจจังเลยสรุปว่าพี่สาวคนสวยคนนี้ก็จะมาเช่าหอพักที่นี่ล่ะทุกคน